Ford Ranger Raptor 2027 รุ่นใหม่ล่าสุด ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อยกระดับมาตรฐานของรถกระบะสมรรถนะสูงให้เหนือกว่าเดิม ทั้งในด้านพลังเครื่องยนต์เทคโนโลยี และความสามารถในการลุยเส้นทางออฟโรดอย่างเต็มรูปแบบรุ่นปี 2027 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ฟอร์ดตัวโตไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์เฉียบคมและกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ให้รองรับมุมไต่และมุมจากที่ดีขึ้นตัวรถกว้างและสูงกว่ารุ่น มาตรฐานเสริมโป่งล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด 17 หรือ 18 นิ้ว พร้อมยาง All Terrain ที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะสูงสุดในทุกสภาพพื้นผิว หัวใจสำคัญของ Ford Ranger Raptor 2027 คือเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbo คู่ความจุประมาณ 3 0 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้กำลังแรงม้ามากกว่าเดิม และแรงบิดที่ตอบสนองทันใจตั้งแต่รอบต่ำจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Normal Sport Slippery Mud Ruts Sand และโหมดบอสำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในเส้นทางออฟโรดทำให้ผู้ขับสามารถเลือกการตั้งค่าที่เหมาะสมกับสภาพถนนได้อย่างง่ายดาย ระบบกันสะเทือนถือเป็นจุดเด่นสำคัญ โดยใช้โช้คอัพ Fox Live Well รุ่นใหม่ ที่สามารถปรับค่าความหนืดแบบเรียลไทม์ตามสภาพการขับขี่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลบนถนนเรียบและเพิ่มความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูงบนทางฝุ่น หรือทางขรุขระช่วงล่างถูกออกแบบ ให้รองรับแรงกระแทกหนักๆได้อย่างมั่นใจ พร้อมแชสซีที่เสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษทำให้ RangerRaptor 2027 สามารถรับมือกับการกระโดดหรือการลุยเส้นทางโหดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารของรุ่นปี 2027 ถูกยกระดับให้หรูหรา และล้ำสมัยมากขึ้นเบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนัง และวัสดุ Alcantara พร้อมโลโก้ Raptor ปักเด่น ชัดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงสปอร์ต พร้อม Paddle Shift และเครื่องหมายตำแหน่ง 12 นาฬิกาหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบถ้วน และหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment 10 รุ่นล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง พรีเมียม ให้คุณภาพเสียงคมชัดเพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford Ranger Raptor 2027 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงมากมาย เช่นระบบควบคุมคอว